Erase No ที่สุดของ base makeup สาย glow จาก H
อ้าว
วันพุธกลางอาทิตย์ก็ประชุมในตู้ทั้งวันแบบนี้แหละครับ
คลีนหน้าก่อน
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอก
เดี๋ยวค่อยจะ
รักเธอ
แบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้ดูนะ
สิ่งที่รับฟัง
เป็นแบบเอฟเฟกต์กล้าตายมาก
เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมา
ทำทำไมก็ไม่รู้ การฆ่าตัวตายเป็นสิ่งที่บาปมาก
ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
ใส่ไม่ใส่ไม่ต่างเลยจริงเหรอ
รบกวนให้เธอต้องวางใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตู
สวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องวางใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล
ใจเธอ
เพลงนี้นี่เหมาะกับเรา
ยุย่อยยากไม่สบายท้อง ชมเลือก Enfagrow Gentle Care พิเศษด้วย พี เอช พี โปรตีนนมที่
ฟังเพลงช้าๆกันบ้าง
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจานุ่มนารำพึง คิดถึงน้องครานบ้านนา พอไกลลืมกัน สาบานก็ลืมสัญญา ปล่อยให้หลงคอยท่า ลับลาไม่กลับแม้เงา เคยเคลียร์คลอ พนอเดินเล่นกับน้องครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญสิบสอง เมื่อตอนลมล่องข้าวเบา เพื่อนหาเราเฮ สวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอรัก รวงข้าว โทษเจ้าไม่น่านายนี้ พอเดือนแรมรักก็แรมร้างเลือนโทษดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกที
อีกสักแผ่น
แต่คนรักข้า สิ เป็นที่ไม่เคยเห็นหน้า
โฟกัสที่นิ้ว สวยมาก
คงมีใคร
<laughs> อ๋อเนี่ยเหรอ
คอยเอาใจเก่งนักเจ้าจึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยเงาหงอยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวา ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน พอเดือนแรมรักก็แรมร้าง
ไม่ใส่ฟิลเตอร์นี่กล้ามากเลยนะเนี่ย
โทดาวขาดเดือน ฉัน
ก็เพื่อนไม่มี แต่เดินยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกท
รีบเลยจองโอนบ้านเดี่ยว เอพีภายใน สามสิบมิถุนายนนี้
ี
ลุ้นรับรถเทสลาและทองคำพร้อมรับ
ใส่ที่คิ้วเหรอ
ตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วไม่ให้ไปไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉัน baby แล้วจะเป็นเมื่อวาน ฉันก็คงงงนอนไปงั้นกับฉันเองคงงนอนอยู่คนเดียวกับเสียงเพลงดึกแล้วแต่เพราะไม่ใช่เมื่อวาน เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจของพี่ ยืนงงทันทีดังทุก
หน้าฝ้ายมันก็ไม่ได้ใสมากนะทุกคน
เขาสิงมา
คือรอยเนี่ย คือฝ้ายไปบีบมันเองแหละ
ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อ
เห็นปะ เนี่ยเห็นเห็นปะเห็นปะมันก็จะมีรอยบีบสิว
ใจลอยคอยเธอเออทั้งเช้าเย็น
ใดๆ นะ
อยากเจอหน้าเธอเหลือเกิน
วันใดที่ไม่ได้เห็น
ฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ
เออเออเธอ
เธอ จะรู้ตัวไหม
ไหม ล่ะเนาะ
ละหนอ ก่อไฟรักจน
ทรงคิ้วดีมากคือถอนเอานะทุกคน
อุรา
ต้องกันตลอดนะ
ดองมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงายเธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
เวลาฝ้ายเผ็ดปากจะแดงแป๊ดเลยนะทุกคนแบบปากแบบ burn อะ
ใจเรา ยัง โดนราดน้ำมันพรา
burn แบบ burn เลยอะคือแบบ
ย ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน
อืมอยากเห็นรักยิ้ม
ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาส
ยิ้มอย่างนี้จะไม่เห็นรักยิ้มนี่
ดี
หลงนิ้วพี่ฝ้ายได้ไหมเอานิ้วพี่ไปเล่นเลยอะ ผิวแทนง่ายไหมคะง่ายค่ะ ง่ายมาก
เป็นรักครั้งแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละหนอ
หน้าสดคือดีนะ
ก็ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงม งายเธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่าทำไมใจเราได้โดนราดน้ำมันพรา
อีกห้านาที ลากันไปด้วยเพลงอะไรดี
ยปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสคน
มีรักยิ้มด้วย
คนดี
ถ้าเราไม่เคยชอบรักยิ้มเราเลยนะ ลากันไปด้วยเพลงนี้ละกัน
สีเล็บใหม่ match กับสีผมปังสุดๆ แต่ชุดไม่ match เปลี่ยนด่วน จ่ายค่าทำผมทำเล็บไปหมดแล้วอะ
มันบุ๋มเข้าไปอ่ะ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
อันนี้จะมีเล็กๆเนี่ย สองที่ แต่ข้างนี้จะเห็นชัด
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ
เขินอยู่นะ
ลมไม่ลมเจ้าผ่าน
ที่ฝ้ายไม่ชอบเพราะว่ามันดูเหมือนมีคางสองชั้นน่ะเนี่ยว่าเวลายิ้มอ่ะ
เจอผู้คนและเมืองพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วย
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเส้นนำสายตาทำให้เราดูรู้สึกว่ามันแบบ
เธอกลับ นานแล้วนานเท่าไร
อืม
ยังจดจำทุกคำสัญญา ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา
ข้างเนี้ยจะเห็นง่ายเพราะทำอะไรก็รู้มันก็เห็นน่ะ
เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
เอาเพลงนี้ ลากันไปด้วยเพลงนี้เลยจริงๆ Wanna เป็นแฟน เอาใหม่ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก ได้บอก วันวันละเดินอยู่บนหาดทรายมันลูกสาวไผคือเมืองงามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงลงแล้วว่ามันนั่งสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายทั้งหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก All I know ลูกบอลแค่เป็น for they but no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นว่าตรงอะลงโทลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงเทงมกเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นว่าตรงอะลงโทลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มง มงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องนานนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่ง ให้ผิวสีแทนเด้อว่ามันสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีเศร้าถ้าถือใจเอาอายยกให้ฟรีๆตกคืนวินเซิร์ฟก็มีมันว่า มันว่าคนนี้อายนั้นถูกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ All I know รู้บ่โลแค่เป็น for they were no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นว่าตรงอะลงโทลงทงเต้นโดดีดง หาลังเถื่อก็มองอะเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโทลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อก็มอง มองมอง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ ร้องผิดร้องถูกนะ ไม่ได้ร้องนาน อ่าครึ่งพอดีแล้วเราสัญญากันว่าเราจะไปครึ่งงั้นจบเพลงนี้แล้วกัน มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไปในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนหนาวหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่ว่าคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คงต้องลากันไปแล้วนะคะ อยากจะอยู่ต่อนะแต่มันหมดเวลาของเราแล้ว คืนนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันนะคะส่งของขวัญให้ใดๆก็แล้วแต่ ขอบคุณมากๆเลยใครที่ กำลังจะไปนอนก็ฝันดีนะคะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ บ๊ายบายนะ ปิดแล้ว คืนนี้ฝันดีกันนะคะ ฝันหวานๆนะ Good night Good night นะคะ นะแฟนนะ Good night นะ แล้วก็เดี๋ยวไป say good night กันในในดองเนาะ โอเค บ๊ายบาย Good night บอกลาก่อนเร็ว บอกลาก่อน จะได้ฝันหวานๆแล้วรักกันไหม บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ โอเค บ๊ายบายค่ะ การไลฟ์ทุกวันนี้มันก็ทำให้เราคลายเหงาได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีคนที่ คุยด้วยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนไม่มีแฟน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ ฝันหวานๆนะคะทุกคน เดี๋ยวฝ้ายไปเคลียร์ตัวเองแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ อาบน้ำนอนแล้วสี่ทุ่มครึ่งแล้ว โอเคนะคะ เวลาดีมากๆเลย ทุกคนจะได้พักผ่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ บ๊ายบาย